สวัสดีครับจากลีมอเตอร์โคราชนะครับมืดมืดค่ำๆนะครับ เราก็ยังส่งกันอยู่นะครับ ใช้บริการ ก๊อปรถสไลด์นะครับนี่ครับคันนี้ กำลังจะไปที่กบินทร์บุรีนะครับ ปราจีนบุรีอีกหนึ่งคันนะครับนี่ ลูกค้าที่ ชอบใจนะครับแล้วไม่ได้จองไว้นะครับ บี หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับหมดแล้วนะครับ สองคันที่ลงคลิปไปหมดแล้วนะครับ ขอบพระคุณนะครับลูกค้าจากจังหวัดปราจีนบุรีนะครับอำเภอกบินทร์บุรี ขอบพระคุณที่สนับสนุนอุดหนุนสินค้าจากร้านลีมอเตอร์โคราชนะครับ สนใจชอบใจสินค้าชิ้นไหนเข้าไปดูได้นะครับที่เพจลีมอเตอร์โคราชหรือ Facebook ลีมอเตอร์โคราชนะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับลูกค้าผู้มีอุปการะคุณ ครับสวัสดีครับ